แม่ทำไรอ่ะก็มาฉีดยาแต่ไม่เห็นหรือไงเราเนี่ยเล้งมาทำอะไรมาคนเดียวอ่ะไม่ได้มาทำอะไรไม่ทำอะไรเองมายืนทำไมอ่ะนะได้ตูมกอดตามาเลยพวกเราเลยทางอะไรของพวกมึงแล้วนะ คนยี่สิบโอ้โหงานก็ไม่ช่วยทำกระบ่นวายก็กูนะเพระเย้เสร็จยี่สิบตายเล็วจะมีไม่แล้วเนี่ยมานะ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 นนะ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 โหไม่พนทอนะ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 นนะนะ